และนี่ก็เป็นครั้งแรกในรอบ 5 เดือนใช่ไหมตั้ม
ครับประมาณ
ที่ได้กลับมาบ้าน ซึ่งวันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็เตรียมเมนูโปรดให้เลยครับคุณพ่อครับมีอะไรบ้างครับ
ครับผม ต้มยำอึ่งฮะนี้
ต้มยำอึ่งฮะ
ปลาดุกทอดกรอบครับ
ครับผม
หมูผัดกะปิฮะ
หมูผัดกะปิ
ไข่ตุ๋นครับ
ไข่ตุ๋น 4 อย่าง
ครับ
ซึ่งวันนี้น่าทานมากๆคุณผู้ชมครับ แต่ว่าก่อนจะทานกันขอคุยกันก่อนนิดนึงนะครับพ่อครับ
ครับ ครับ
ครับผมถามตั้มก่อนดีกว่าว่า เราเนี่ยรู้ตัวว่าชอบร้องเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่
ไอเริ่มที่มาชอบเนี่ยมันน่าจะเป็นช่วงม.1
ม.1
เรารู้สึกว่าตอนแรกผมร้องลูกทุ่งไงเราก็รู้สึกว่าเฉยๆว่าเราก็ประกวดอะไรมาร้องมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าชอบหรืออะไร
อ่าฮะ อือฮึ
พอมาช่วงม.1 เรารู้สึกว่า เราทำไมเราอยู่กับเริ่มเป็นโตแล้วไง
อ่า
เริ่มคิดว่าทำไมเราถึงอยู่กับร้องเพลงเยอะเฮ้ยแต่เรารู้สึกมันชอบอ่ะมัน มีความสุขนะมันสนุกดีอะไรเงี้ยเริ่มรู้ตัวแล้ว
อืม
แล้วอย่างตอนนั้นมันเป็นเปลี่ยนร้องจากร้องลูกทุ่งมาเป็นสตริง มันเป็นเปลี่ยนช่วงพอดีอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อ่าฮะ
เอ้ยเราก็ฟังหลายๆแนวแล้วเอามาบวกกันแล้วมันเอ้ยมันเจ๋ง
อ๋อก็เลยมาผสมกัน
มันชอบ
แล้วตอนเปลี่ยนมาร้องเพลงสตริงได้ข่าวว่าตั้งวงด้วยเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ก็มีฮะพอช่วงม.ปลายแล้วก็ จริงผมเป็นคนขี้ฝันเนี่ย
ขี้ฝันคือยังไง
นอนคิดชอบนอนคิดว่าเฮ้ยอยากมีวงดนตรี
อ่าฮะ
อยากเป็นนักร้องแล้วมีคนมาดูสักไม่ต้องเยอะหรอกเอาให้พอมีอ่ะแล้วแบบสนุกสนุกมันๆเวลาเราดูคอนเสิร์ตแล้วเราก็อยากมีใช่ไหมมันเป็นช่วงวัยรุ่นของทุกคนก็อยากเป็น
อ่า เข้าใจเข้าใจ
วันหนึ่งเราก็ ค้นคว้าหามันมาตาม
อ่าตาม
ก็มีน้องมีอะไรก็เล่นดนตรีก็ตั้งวงกันขึ้นมา
ครับ
ก็ฝึกซ้อมฝึกซ้อมก็ไปแข่ง
อ๋อคือไปแข่งประกวดด้วย
ไปแข่งด้วยฮะ
ได้รางวัลไหม
ได้ครับ ได้ งานที่ใหญ่ที่สุด
แต่ตอนเล่าให้ฟังหน่อยอ่าฮะ
ที่รู้สึกประสบความสำเร็จมันเป็นงาน ประจำจังหวัดที่
งานประจำจังหวัด
40 วงมาแข่งขันกัน
อ่าฮะ
แล้วปรากฏว่าเราได้ที่2วงเราไง
เดี๋ยวก่อนนะคือ40วง
40 วง
ในที่สอง
หาและได้นักร้องยอดเยี่ยมด้วยตอนนั้นถือว่าฝันเราแบบว่าในระดับหนึ่งเราก็ไปแข่งกรุงเทพแบบว่าไปแบบว่า
อ่าฮะ
เรียกว่าออกจากจังหวัดแล้ว
อ๋อคือตอนแรกไอ้รางวัลนี้คือได้ในจังหวัดก่อน
ไปเจอ ได้ในจังหวัดก่อน
ครับ
เราก็เริ่มออกต่างจังหวัดอยากวัดดูว่าถ้าเราไปลองกับเด็กกรุงเทพแล้วเราจะประมาณไหน
อ่าฮะ อ่า
เราก็ทำดีที่สุดเต็มที่แล้ว เราได้ที่4มา
เขาชอบร้องเพลง นะครับ ตอนประมาณม.5 ที่เขารวมตัวกับเพื่อนๆเขารวมตัวกันเล่นดนตรี ตอนนั้นแววเขาเริ่มออกแล้วเขาเป็นคนที่พัฒนาการเร็วมาก คือเขาจะแบบสอนอะไรปุ๊บเขาจะรับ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 นี่คือจุดเด่นของเด็กที่มีแววลักษณะที่จะไปถึงสตาร์ได้นะครับ อันนี้เป็นความภาคภูมิใจมากเลย
เมื่อกี้คือระดับจังหวัดเราได้ตำแหน่งมาละไปแข่งระดับเรียกว่าระดับภูมิภาคแล้ว
ครับ ครับ
อย่างนี้มีสาวกรี๊ดบ้างไหม
ครับเรียกว่าถ้าไม่ขึ้นเวทีก็ไม่มีนะ
เอ้ยยังไง
ด้วยความที่รูปลักษณ์เรามั้ง แต่ถ้าขึ้นเวทีกรี๊ดนะ
อ่ะคือขึ้นก่อนนะคือขึ้นเวทีกรี๊ด
ขึ้นเวทีกรี๊ดเพราะว่าเราสนุกไง
เพราะว่า อ่าฮะ
เรามันเราบิวแบบเฮ้ย
อ่า
ตึงคนก็ คือตอนนั้นคนอารมณ์มันแล้วอะ
อ่า ครับ
อารมณ์มันแล้วคนถึงกรี๊ดแต่ถ้าขึ้นมาแบบโชว์ตัวสวัสดีครับผมตั้มครับโอ้เงียบ
อืม ฮะ
เงียบกริบไม่ค่อยมี
พี่ได้ข่าวว่าเรามักจะโดนล้อด้วย
โหยสม่ำเสมอมาก
เขาล้อเราว่ายังไง
ทุกอย่างแต่ก่อนก็โอ้โหอ้วนดำ ปูหน้าลูกลังหน้าคางคกโอ้โห
อือฮึ
ไอหัวหยิกไอ สารพัดผมจะโดนผมก็ต้องขอบคุณคำพูดของคนพวกนี้นะว่า
อือฮึ
ล้อเราเยอะอะไรเราเยอะแล้ววันหนึ่งเราทำได้เราพิสูจน์มันได้เรารู้สึกแบบเฮ้ย เนี้ยเราทำได้นะอะไรเงี้ยเรา
อืม ก็คือจุดนี้เลยทำให้เราผ่านมันไปได้
ผ่านมันไปได้
อืมเอาละครับคุยกับตั้มเยอะแล้วฮะเดี๋ยวถามพ่อแม่บ้างนะฮะ
ครับ
คือตั้มเนี่ยตั้งแต่เด็กๆมีแววเป็นนักร้องแบบมากแค่ไหนฮะ
มีแววค่ะ
คือยังไงบ้างครับแม่
คืออ่านหนังสือไม่ออกอ่ะ ก็ใช้จำเอา
ครับ
ชอบร้องเพลงเวลามีละครอะไรเงี้ย
อ่าคือร้องเพลงละครอย่างเงี้ยแหละครับ
จำใช่ค่ะจำจะจำแล้วแม่ชอบเปิดเพลงลูกทุ่งฟัง เขาก็จะจำ
อืม
แล้ว3-4 ขวบเนี่ย จะร้องเพลงลูกทุ่ง4 ขวบเนี่ยจะร้องเพลงลูกทุ่งได้ละ
ม.4 ขวบร้องได้แล้ว
ใช่
ครับ
จนวันนี้เขาได้เป็นเดอะสตาร์คนที่9ของเมืองไทยละ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างฮะ
ดีใจแล้วก็ภูมิใจไม่คิดว่า ลูกจะมาถึงตรงนี้ได้ก็ฝันไว้
อืม
ปกติถ้าฝันหวังอะไรมันก็จะไม่ค่อยได้เนาะแต่นี้เขาทำได้
ครับ
ไม่น่าเชื่อ ทุกวันนี้ก็เหมือนกับ ไม่อยากเชื่ออะไรเงี้ย
อ๋อไม่อยากเชื่อ
เออ
ครับ
เราทำได้ยังไง
แต่สิ่งที่คุณแม่พูดเนี่ยเป็นเรื่องมองด้านเดียว
ครับ
ด้านที่เป็นความทุกข์ก็มี
อ่าฮะ
นะครับอันหนึ่งความทุกข์ของครอบครัวก็เริ่มจะมี การเป็นครอบครัวก็น้อยนะครับเวลาจะทานข้าวกันวันนี้หลังจากนี้คงยากนาน
อ่า ครับผม
หรือเราจะไปทานกันที่เราไปคัดเลือกแล้วไปทานกันเลยก็คงจะยากเพราะเข้าไปลำบากจะต้องโดนเจอแฟนคลับถ่ายรูปถ่ายอะไรไป
ครับ ครับผม
นั่นคือมุมนี้นะครับสรุปแล้วมุมตรงนี้
ครับ
เราถือว่ามันทำให้สถานะทางครอบครัวสูญเสียไปก็จริงแต่ความสบายใจ เราก็ต้องทนเพราะว่าลูกเราชอบทางด้านนี้
ครับ
เมื่อชอบทางด้านนี้แล้วไปประสบความสำเร็จตรงนี้แล้วก็เป็นภาระหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติไปเยอะว่า เลือกคุณมาเป็นตัวแทนคุณต้องทำผลงานให้ดีนะครับแล้วก็
ครับผม
อดทนไปนะครับเพื่ออนาคตของตัวลูก
ครับผม
อนาคตแล้วก็สิ่งที่ตัวเองชอบมันก็จะประสบความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นบางทีอยากจะเตือนลูกว่า นะครับเราเกิดมาเป็นคนเนี่ยนะครับเราคิดดีนะทำดีนะพูดดีเป็นคนดีแน่
อ่าซึ่งพ่อต้องสอนตามนี้มาตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ครับก็พูดครับ
อ่า ตอนนี้ได้เป็นเดอะสตาร์คนที่9ของเมืองไทยละ
ครับ
สิ่งที่อยากทำไม่เคยทำแล้วตอนนี้เราได้ทำเนี่ยเรารู้สึกไงบ้างทำอะไรบ้างได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำอ่ะ
โห มันแปลกใหม่ มันเหมือนเราลุ้นทุกวันว่าเราวันนี้เราต้องทำอะไร
อ่าฮะ
ถ่ายแบบ
อ่า
มันอาจจะถ่ายแบบทุกวันแต่แต่ละเล่มไม่เหมือนกัน
อือฮึ
เล่มหนึ่งเปียกน้ำ
มีเปียกน้ำด้วย
มี กลางร่มเปียกน้ำอีกเล่มหนึ่งถ่ายโหโรงแรมหรูมากห้องคือละเป็นแสนๆเงี้ย
อ่า อือฮึ
เราได้มีโอกาสอะเรารู้สึกของชีวิตเรา
อืม
ไม่มีใคร
อือฮึ
ได้มีแบบเราเรารู้สึกมันตื่นเต้น ตอนเช้ามาจะตื่นมาแบบว่า วันนี้จะเจออะไรจะเจออะไร
อ่าฮะอันนี้คือเรารู้สึกว่าอยากตื่นเช้าเพื่อจะไปลุยงานว่าเอ๊ะจะทำงานอะไรกันใช่ไหม
จะเจออะไรจะเจออะไรฮะ
จากเด็กที่รักการร้องเพลงวันนี้ครับตั้มได้เป็นนักร้องเต็มตัวมีเพลงแรกเป็นของตัวเองจะรักจนกว่าจะรู้เขาจะตื่นเต้นกับประสบการณ์ใหม่ครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับ
ชอบผู้หญิงคนหนึ่ง ก็ตามมาตามไปเรียน สรุปว่าไปปั๊บผู้หญิงเขาชอบ
จากการเดินทางมุ่งมั่นตามหาความฝันจนในที่สุดครับความพยายามนั้นก็ได้กลายเป็นจริง ตั้มวราวุธโพยิ้มก็ได้กลายเป็นเดอะสตาร์คนที่ 9 ของเมืองไทยครับและยิ่งไปกว่านั้นครับเขาได้มีผลงานเพลงแรกเป็นของตัวเองจะรักจนกว่าจะรู้ เขาจะรู้สึกอย่างไรกับการมีผลงานเพลงครั้งแรกในชีวิตถ้าพร้อมแล้วไปฟังจากปากของเจ้าตัวกันเลยครับ
ฉันรู้แค่ฉันจะรักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้เธอจะรับไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า
โอ้ยเนื่องจากที่เราเคยแข่งขันมาละจนวันนี้เนี่ยเราได้มีซิงเกิลแรกในชีวิตละเพลงจะรักจนกว่าจะรู้
ครับ ครับผม
อยากรู้ความรู้สึกเลยตอนแบบตอนที่เรา ตั้งแต่เริ่มต้นเลยที่เราได้ซองเพลงมาเลยเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ลุ้นก่อนว่า ตัวอักษรตัวแรกของชื่อเพลงมันจะเป็นตัวอะไรเปิดออกมาจะรักจนกว่าจะรู้
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
นึกขึ้นมาแวบแรกอ๋อก็คือต้องหน้าด้านพอสมควรนะจะรักจนกว่าจะรู้แค่ชื่อเพลงอะว่า
ยังไง อ่าฮะ
ก็คือแบบจะรักจนกว่าจะรู้อะ
เนื้อเพลงเนี่ยมันเหมือนกับตรงกับชีวิตบางช่วงของตั้ม
ใช่ใช่มันเคยผ่านเข้ามาในช่วงเรียน
เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ธรรมดาของวัยรุ่นชอบผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่า
ก็ตามมาตามไปเรียน เย็บผ้าผมเรียนเย็บผ้าเรียนทำอาหารด้วย
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ คือผู้หญิงเขาไปเรียน
ใช่
เย็บผ้าทำอาหารแล้วก็ตามไปเรียนด้วย
เราตาม เราตามไปเรียน
เป็นยังไงยังไงยังไง
ก็ตามไปสรุปว่าไปปั๊บผู้หญิงเขาชอบเพื่อนเราอีกคนนึงที่เพื่อนเราที่ชวนไปด้วยอ่ะ เพื่อนเราที่ชวนไปด้วย จริงเราแบบว่าแต่เราก็ไม่สนใจนะ
อ่าฮะ
เราก็หาของหาอะไรมาให้เรียกง่ายๆว่า ก็จะจีบอ่ะเออ
เออจะจีบจะจีบ
จะชอบอ่ะ ก็คือเขาก็น่ารัก
ครับ
แต่เราแบบว่า สภาพเราอาจจะแย่ไปนิดนึง
อ๋อ ในตอนนั้นใช่ไหม
เราจะเล่นของสูงไง
อ๋อ
เราแบบว่าลองดู
อ่าฮะ
จีบก็ไม่ติดเท่าไหร่ก็ไม่ติด
แล้ว เดี๋ยวก่อนนะที่บอกว่าเอาของไปให้เอาอะไรไปให้ทำเราทำอะไรบ้าง
ขนมดอกไม้วันพิเศษวันวาเลนไทน์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ให้ทุกครั้ง
ให้โอ้ยวันเกิดเขาให้ผ้าพันคอด้วย
อ่าฮะ
ใช่ให้ผ้าพันคออะไรอย่างเงี้ย
เราเป็นคนให้เขา
ใช่ เขาก็
อ๋อ
ไม่เฉยๆอ่ะ
แล้วสุดท้ายเป็นยังไงบ้างเราไปจบตรงไหน ที่เราเอ๊ะรู้สึกว่าเอ๊ะ
จบตรงที่ มันก็ต้องแยกย้ายกันไป
อ๋อ
อืม
อันนี้ก็ตรงกับเนื้อเพลงมากๆเลยนะจะรักจนกว่าเขาจะรู้
ใช่ ใช่
ซึ่งในเรื่องจริงนี่คือเขารู้แล้ว
เขาก็รู้แต่เขาไม่ได้สนใจเรา
อ่า อ๋อแต่ไปชอบเพื่อนเรา
ใช่ไปชอบเพื่อนเรา
โอเคเสียใจด้วยแต่ก็ไม่เป็นไร
เสียใจด้วยนั่นไง
นะฮะเฮ้ย
ใช่เราแบบว่าเฮ้ยแต่ขอบคุณเขานะ
อ่าฮะ
มันทำให้เขาไปมี มันทำให้เรามีแรงบันดาลใจที่จะแบบลดความอ้วนหรือทำอะไรหลายอย่างมากจริงๆจริงๆคือ
อ้าวเหรอ
อยากหล่อขึ้นมาทันทีอ่ะ
อ๋อก็คือพอผู้หญิงคนนี้เราเลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะดูดีขึ้น
ลดเลยครับ
ฉันรู้แค่ฉันจะรักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้เธอจะรับไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า บนโลกใบนี้คงไม่มีใครแล้วที่จะรักใครสักคนจนหมดหัวใจได้เท่าที่ฉัน รักเธอ
ภูมิใจไหมกับซิงเกิลแรกในชีวิต
ภูมิใจฮะ เรามานอนคิดที่ เราทำได้ไงอ่ะเพราะอะไรเรากลับไปย้อนดูตัวเอง ล้มมีนะแพ้มีเยอะมากแต่เราแบบว่า เราไม่ท้อก็มีน้อยแรกๆแบบว่าเฮ้ยทำไมโอ้แพ้อีกแล้วอะไรเงี้ยแต่เช้ามาหายแล้ว
อือฮึ อืม
เช้ามาเอาใหม่หาที่ประกวดใหม่
อือฮึ
ซ้อมน้องเล่น
อ่า
เอาใหม่สนุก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 เพราะฉะนั้นถ้าสนุกกับความฝันผมเชื่อว่ามันน่าจะโอเคมันไม่ได้เป็น
อืม
ได้มันก็คือผลพลอยได้เราก็เรียนหนังสือของเราไป
อ่าฮะ
ความฝันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราก็สนุกสนุกกับมันไปเป็นพอได้แต่แบบว่า ด้วยความที่มันเหตุการณ์หลายๆอย่างความพอดีความสะสมประสบการณ์อะไรตรงนี้มันคงเยอะมันจึงทำให้เรามาเป็นตรงนี้ได้
อ่า โอเคครับความภูมิใจครั้งนี้
ครับ
พี่จะบอกตามว่าพรุ่งนี้
ครับ
พี่จะพาเอาความภูมิใจกับซิงเกิลแรกเนี่ยจะรักจนกว่าจะรู้
ครับ
พาตั้มไปร้องเพลงบนเวทีแรกที่ตั้มใช้ประกวด พร้อมไหม
วงดนตรีใช่ไหม
ใช่พร้อมไหม
พร้อมฮะ
สู้นะ
สู้ฮะ
โอเคพรุ่งนี้เจอกัน
ครับผม
ช่วงหน้าครับตั้มจะกลับไปร้องเพลงแรกในชีวิตบนเวทีแรกของชีวิตเขามันจะซาบซึ้งและน่าประทับใจขนาดไหนพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับ
แค่ฉันจะรักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้เธอจะรักไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้
สนับสนุนโดย แบรนด์วีต้าพรุนสกัดเข้มข้น plus Suzuki Next มอเตอร์ไซค์ eco
จากการฝ่าฟันมาอย่างยาวนานครับจนได้เป็นเดอะสตาร์คนที่ 9 ของเมืองไทยและมีเพลงแรกเป็นของตัวเอง การกลับไปราชบุรีในครั้งนี้ครับเขาได้นำความภาคภูมิใจกับผลงานเพลงครั้งแรกในชีวิตจะรักจนกว่าจะรู้กลับไปร้องบนเวทีที่ถือว่าเป็นเวทีที่เขาได้ขึ้นแสดงเป็นครั้งแรกในชีวิตเรื่องราวจะซาบซึ้งและน่าประทับใจขนาดไหนคุณแคน อติรุธจะพาเรากลับไปที่โรงเรียนเก่าของตั้มเดอะสตาร์ครับ
วันนี้ผมมีโอกาสพาเดอะสตาร์คนที่ 9 ของเมืองไทย ตั้มวราวุธโพยิ้ม กลับมาร้องเพลงบนเวทีแรกที่ตั้มเคยขึ้นร้อง และเป็นเวทีแรกที่เขาสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศในการแข่งขันเล็ก ๆ ที่โรงเรียนจัดขึ้น เวทีเล็ก ๆ แห่งนี้แหละครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจในการทำความฝันให้เป็นจริงได้ ในครั้งนั้นตั้มเอาเพลงของศิลปินคนนู้นบ้าง คนนี้บ้างมาร้อง แต่วันนี้ครับเขากลับมายืนบนเวทีแรกของเขาอีกครั้ง และร้องเพลงแรกในชีวิตของเขา ให้ชาวราชบุรีได้ร่วมชื่นใจ เพลงจะรักจนกว่าจะรู้
สวัสดีครับ ขอมือหน่อยแล้ว อาจเป็นเพียงสายลมผ่าน อาจเป็นหมอกแสนเบาบาง ที่กระทบอยู่เธอแล้วจะจางหายไป อาจเป็นเพียงแสงรำไร ไม่อบอุ่นเหมือนกองไฟ แต่ถึงแม้จะไม่เห็นจะทำเพื่อเธอ
ดีใจกันมากครับทุกคนต่างตั้งตารอกันครับเพื่อที่จะได้มาดูคอนเสิร์ตพี่ตั้มได้เจอพี่ตั้มตัวจริงอีกครั้งครับ
มีรุ่นพี่ที่เป็นตัวอย่างที่ดีของพวกเรานะคะ ได้กลับมาโรงเรียนทำให้น้องๆในโรงเรียนอีกหลาย ๆ คนเนี่ยมีความคิดที่อยากจะเดินตามฝันของตัวเอง ตามแบบพี่ตั้มนะคะ จะได้นำพี่ตั้มเนี่ยมาเป็นไอดอลของตัวเองด้วยอะค่ะ
ฉันรู้แค่ฉันจะรักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้เธอจะรับไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า บนโลกใบนี้คงไม่มีใครแล้วที่จะรักใครสักคนจนหมดหัวใจ เท่าที่ฉัน รักทุกคน
ขอเสียงให้ตั้มวราวุธโพยิ้ม
สวัสดีครับ
โอ้โห โอ้โห บนเวทีนี่บรรยากาศสวยมาก ถามตั้มมาดีกว่าว่า เป็นไงบ้างวันนี้พอกลับมาแล้วร้องเพลงแรกในชีวิต เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ใช่ครับ รู้สึกดีใจครับก่อนอื่นมันรู้สึกดีใจก่อนที่ได้มายืนที่เวทีนี้
อ่าฮะ
มันรู้สึกว่า วันนี้เราเป็นตัวแทน
ครับ
เป็นหน้าเป็นตาของชาวจังหวัดของโรงเรียนของครูอาจารย์ที่ ฝึกสอนเรามายิ่งสำคัญไปกว่านั้นเพลงแรกในชีวิต
อ่า
ได้มาร้องในที่ที่แรกที่ประกวดวงดนตรี ยิ่งรู้สึกดีใจไปใหญ่เลยอีกอย่างหนึ่งก็ ขอบคุณพี่น้องเพื่อนๆแล้วก็น้องๆที่ช่วยโหวตช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ นะฮะวันนี้ขอเสียงกำลังใจของผมอีกสักครั้งหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ขอบคุณมากครับ
ฉันรู้แค่ฉันจะรักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้
จากจุดเริ่มต้นด้วยความรักและความมุ่งมั่นในการร้องเพลง วันนี้ชีวิตของตั้มวราวุธโพยิ้ม ได้เดินตามหาความฝันของเขาจนสำเร็จได้อย่างน่าชื่นชม และยังก้าวต่อไปกับความตั้งใจของตั้มที่ว่า ต่อจากนี้ไปในภายภาคหน้า ผมมีหน้าที่มอบความสุขผ่านเสียงเพลง ให้กับทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้ผมครับ
ความสุขไม่ได้เกิดจากการเป็นผู้รับเพียงอย่างเดียวครับ แต่การเป็นผู้ให้ก็ทำให้คนเรานั้นมีความสุขได้เช่นกัน เหมือนอย่างตั้มเดอะสตาร์ที่เขาจะมีความสุขทุกครั้งที่ได้มอบเสียงเพลงให้กับผู้ฟังทุกๆคนครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ กลับมาพบกันได้ใหม่ครับ ทุกวันจันทร์เวลา 5:35 น.ทางช่อง 5 แห่งนี้ครับ เรื่องของเรื่องที่ทำให้คุณรู้ว่าวงการบันเทิง ไม่ใช่แค่เรื่องบันเทิงเป็นวัน สวัสดีครับ